บทเสวนาโดยพระคริสต์แห่งยุคสุดท้าย
พระวจนะว่าด้วยการปฏิบัติหน้าที่ บทตัดตอน อะไรคือหน้าที่ พระบัญชาที่พระเจ้าไว้วางพระทัยมอบหมายให้มนุษย์ทำ คือหน้าที่ที่มนุษย์ควรปฏิบัติ สิ่งใดที่พระองค์ไว้วางพระทัยมอบหมายให้เจ้าทำ ก็คือหน้าที่ที่เจ้าควรปฏิบัติ ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้า เจ้าต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเป็นจริง และไม่ไขว่คว้าหาสิ่งที่อยู่ไกลเกินเอื้อม จงอย่าคิดอยู่เสมอว่า สิ่งที่อยู่ไกลตัวนั้นดีกว่า และดึงดันที่จะทำสิ่งที่ไม่เหมาะกับตนเอง บางคนเหมาะที่จะให้ที่พักพิง แต่กลับยืนยันที่จะเป็นผู้นำ ในขณะที่บางคนเหมาะที่จะเป็นนักแสดง แต่กลับอยากเป็นผู้กำกับ การพยายามไต่ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงกว่าไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป คนเราต้องค้นหาบทบาทหน้าที่และฐานะของตนเองให้เจอ นั่นคือสิ่งที่คนมีเหตุผลเขาทำกัน จากนั้นพวกเขาก็ควรปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดี ด้วยท่าทีที่มั่นคงหนักแน่น เพื่อตอบแทนความรักของพระเจ้า และทำให้พระองค์พอพระทัย หากคนเรามีท่าทีเช่นนี้ขณะปฏิบัติหน้าที่ของตน จิตใจของคนเราก็จะมั่นคงและสงบสุข พวกเขาจะสามารถยอมรับความจริงในหน้าที่ของตนได้ และจะค่อยๆเริ่มปฏิบัติหน้าที่ของตนตามข้อกำหนดของพระเจ้า พวกเขาจะสามารถขจัดอุปนิสัยอันเสื่อมทรามของตน นบนอบต่อทุกการจัดเตรียมของพระเจ้า และปฏิบัติหน้าที่ของตนได้ดีพอ นี่คือหนทางที่จะได้รับความเห็นชอบจากพระเจ้า หากเจ้าสามารถสละตนเองเพื่อพระเจ้าได้อย่างแท้จริง และปฏิบัติหน้าที่ของตนด้วยทัศนคติที่ถูกต้อง เป็นทัศนคติที่รักพระองค์ และทำให้พระองค์พอพระทัย เจ้าก็จะมีพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์คอยชี้แนะและนำทาง เจ้าจะเต็มใจปฏิบัติความจริง และทำตามหลักธรรมขณะปฏิบัติหน้าที่ของตน และเจ้าจะกลายเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า และหลบเลี่ยงความชั่ว ด้วยวิธีนี้ เจ้าย่อมจะใช้ชีวิตตามสภาพเสมือนมนุษย์ที่แท้จริงโดยสมบูรณ์ ชีวิตของผู้คนค่อยๆเติบโตเมื่อพวกเขาปฏิบัติหน้าที่ของตน คนที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่จะไม่สามารถได้รับความจริงและชีวิต ไม่ว่าพวกเขาจะเชื่อมากี่ปีแล้วก็ตาม เพราะพวกเขาไม่มีพรจากพระเจ้า พระเจ้าทรงอวยพรแก่ผู้ที่สละตนเพื่อพระองค์อย่างแท้จริง และปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างสุดความสามารถเท่านั้น หน้าที่ใดก็ตามที่เจ้าปฏิบัติ สิ่งใดก็ตามที่เจ้าสามารถทำได้ จงถือว่านั่นคือความรับผิดชอบของเจ้า เป็นหน้าที่ของเจ้า ยอมรับเอาไว้และทำให้ดี การที่เจ้าจะทำให้ดีนั้นทำอย่างไร ด้วยการทำสิ่งนั้นๆ ตามที่พระเจ้าทรงประสงค์ทุกประการ ด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้า ด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้า และด้วยพละกำลังทั้งหมดที่พวกเจ้ามี เจ้าควรใคร่ครวญวจนะเหล่านี้และพิจารณาว่า เจ้าจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ของตนด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้าได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น หากเจ้าเห็นใครสักคนกำลังปฏิบัติหน้าที่ของตนอย่างปราศจากหลักธรรม ทำอย่างไม่เอาใจใส่ และตามเจตจำนงของตนเอง แล้วเจ้าคิดอยู่ในใจว่า ฉันไม่สนใจ นั่นไม่ใช่ความรับผิดชอบของฉัน นี่ใช่การทำหน้าที่ของเจ้าด้วยหัวใจทั้งดวงของตนหรือไม่ ไม่ใช่ นี่คือการไม่รับผิดชอบ หากเจ้าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เมื่อสถานการณ์เช่นนี้บังเกิดแก่เจ้า เจ้าย่อมจะพูดว่า ทำอย่างนี้ไม่ได้ เรื่องนี้อาจไม่ได้อยู่ในขอบเขตการดูแลของฉัน แต่ฉันสามารถแจ้งเรื่องนี้ให้ผู้นำรู้ และให้พวกเขาดำเนินการตามหลักธรรมได้ หลังจากทำเช่นนั้นแล้ว ทุกคนจะเห็นว่านั่นเป็นสิ่งที่พอเหมาะพอควร หัวใจของเจ้าจะรู้สึกผ่อนคลาย และเจ้าจะได้ทำตามความรับผิดชอบของเจ้าได้อย่างสำเร็จลุล่วง แล้วเจ้าก็จะได้ทำหน้าที่ของเจ้าด้วยทั้งหัวใจของเจ้า ไม่สำคัญว่า หน้าที่ที่เจ้ากำลังปฏิบัติอยู่คืออะไร หากเจ้าไม่เอาใส่ใจอยู่เสมอ และเจ้าก็พูดว่า หากฉันทำงานนี้ในหนทางที่เรียบง่าย แบบลวกๆ ฉันก็สามารถจับแพะชนแกะให้มันผ่านไป สุดท้ายแล้วก็จะไม่มีใครตรวจสอบอยู่ดี ฉันทำได้ดีที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้ ด้วยความสามารถและทักษะเชิงวิชาชีพที่ฉันมีอยู่แบบจำกัด แค่ทำให้เสร็จๆไปก็ดีพอแล้ว อีกอย่าง ไม่มีใครถามถึงเรื่องนี้ หรือเอาอะไรจริงจังกับฉันหรอก ไม่ใช่เรื่องสำคัญขนาดนั้น การมีเจตนานี้และกรอบความคิดนี้ เป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้าหรือไม่ ไม่ใช่เลย นี่คือการทำตัวสุกเอาเผากิน และเป็นการเปิดเผยอุปนิสัยเสื่อมทรามเยี่ยงซาตานของเจ้า เจ้าสามารถปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้า โดยการพึ่งพาอุปนิสัยเยี่ยงซาตานของเจ้าได้หรือ ไม่ได้ นั่นย่อมจะเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น การทำหน้าที่ของเจ้าด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้าหมายความว่าอย่างไรหรือ เจ้าจะต้องพูดว่า แม้เบื้องบนยังไม่ได้สอบถามถึงงานชิ้นนี้ และมันดูไม่สำคัญมากนัก เมื่อเทียบกับงานทั้งหมดในพระนิเวศของพระเจ้า ฉันก็ยังจะทำให้ดีอยู่ดี มันคือหน้าที่ของฉัน งานชิ้นนั้นสำคัญหรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องหนึ่ง ฉันสามารถทำมันให้ดีได้หรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่อง อะไรเล่าที่สำคัญ การที่เจ้าสามารถปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้าได้หรือไม่ และการที่เจ้าสามารถยึดติดอยู่กับหลักธรรม และการปฏิบัติโดยสอดคล้องกับความจริงได้หรือไม่ นี่เองที่เป็นสิ่งซึ่งสำคัญ หากเจ้าสามารถปฏิบัติความจริง และทำสิ่งทั้งหลายโดยสอดคล้องกับหลักธรรมได้ เช่นนั้นแล้ว เจ้าก็กำลังปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้าอย่างแท้จริง หากเจ้าปฏิบัติหน้าที่ประเภทหนึ่งได้ดีแล้ว แต่เจ้ายังไม่พึงพอใจ และปรารถนาที่จะปฏิบัติหน้าที่ชนิดอื่นที่สำคัญยิ่งกว่าด้วยซ้ำ และเจ้าสามารถปฏิบัติได้ดี เช่นนั้น เจ้าก็กำลังปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้า ในระดับที่สูงกว่าเดิมด้วยซ้ำ ดังนั้น หากเจ้าสามารถทำหน้าที่ของเจ้าด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้า การนี้แสดงนัยยะอะไรหรือ ในแง่หนึ่ง การนี้หมายความว่า เจ้ากำลังปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าไปโดยสอดคล้องกับหลักธรรมแห่งพระวจนะของพระเจ้า ในอีกแง่หนึ่งก็หมายความว่า เจ้าได้ยอมรับการพินิจพิเคราะห์ของพระเจ้า และมีพระเจ้าอยู่ในหัวใจของเจ้าแล้ว หมายความว่าเจ้าไม่ได้กำลังทำหน้าที่ของเจ้าเพื่อแสดงให้ผู้อื่นเห็น หรือตามแต่ที่เจ้ายินดี หรือไม่ก็ทำไปตามการเลือกชอบของตนเอง แต่แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เจ้ากลับกำลังถือว่านั่นเป็นพระบัญชาที่พระเจ้าไว้วางพระทัยมอบหมายแก่เจ้า และเจ้ากำลังทำด้วยความรับผิดชอบนั้นและหัวใจ ไม่ใช่ทำตามเจตจำนงของเจ้าเอง แต่ทำตามข้อพึงประสงค์ของพระเจ้าโดยทั้งสิ้น เจ้ากำลังใส่หัวใจทั้งดวงของเจ้าลงไปในหน้าที่ของเจ้า นี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้า ผู้คนบางคนไม่เข้าใจความจริงเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ เมื่อความยากลำบากบางอย่างตกมาถึงพวกเขา พวกเขาพร่ำบ่น และพวกเขาก็โวยวายเกี่ยวกับผลประโยชน์ ผลกำไรและผลขาดทุนส่วนตนอยู่เสมอ พวกเขาคิดว่า หากฉันปฏิบัติงานได้ดีตามที่ผู้นำมอบให้ ก็จะนำพาเกียรติและสง่าราศีมาสู่พวกเขา ว่าแต่ใครเล่าจะจดจำฉัน จะไม่มีใครรู้ว่าฉันเป็นผู้ทำงานนั้น แล้วผู้นำจะได้รับความน่าเชื่อถือสำหรับงานนั่นไปทั้งหมด การปฏิบัติหน้าที่ของฉันในหนทางนี้ไม่ใช่การรับใช้ผู้อื่นหรอกหรือ นี่คืออุปนิสัยประเภทใด นี่คือความเป็นกบฏ ผู้คนเหล่านี้เป็นพวกไร้สาระ พวกเขาไม่เข้าใจพระบัญชาของพระเจ้าในทางที่ถูกต้องเลย พวกเขาต้องการเสมอที่จะอยู่ในตำแหน่งผู้มีสิทธิอำนาจ เพื่อให้ได้รับความน่าเชื่อถือและบำเหน็จ และเพื่อทำให้ตนเองดูดีอยู่เสมอ เหตุใดพวกเขาจึงมุ่งเน้นชื่อเสียงและผลประโยชน์อยู่ตลอดเวลา นั่นแสดงให้เห็นว่า ความอยากที่พวกเขามีต่อชื่อเสียงและผลประโยชน์นั้นกล้าแข็งเกินไป และพวกเขาไม่เข้าใจว่าการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวข้องกับการทำให้พระเจ้าพึงพอพระทัย หรือไม่เข้าใจว่าพระเจ้าทรงพินิจพิเคราะห์เบื้องลึกในหัวใจของบุคคลทุกคน ผู้คนเหล่านี้ขาดความเชื่อที่แท้จริงในพระเจ้า ดังนั้น พวกเขาจึงลงความเห็นตัดสินบนพื้นฐานของข้อเท็จจริง ที่พวกเขามองเห็นได้ด้วยตาของตนเอง ซึ่งนำพวกเขาไปสู่การสร้างทัศนะที่ผิดพลาด ผลสืบเนื่องก็คือ พวกเขากลายเป็นคิดลบและนิ่งเฉยในงานของตน และไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของพวกเขาได้ด้วยหัวใจทั้งดวง และพละกำลังทั้งหมดของตน เพราะพวกเขาขาดความเชื่อที่แท้จริง และพวกเขาไม่รู้ว่าพระเจ้าทรงพินิจพิเคราะห์เบื้องลึกในหัวใจของผู้คน พวกเขาจึงมุ่งเน้นการปฏิบัติหน้าที่ของตนเพื่อให้ผู้อื่นเห็น มุ่งเน้นการทำให้ผู้อื่นรู้ถึงความทุกข์ และความยากลำบากที่พวกเขาสู้ทน และมุ่งเน้นการแสวงหาการสรรเสริญ และความเห็นชอบจากเหล่าผู้นำและคนทำงาน พวกเขาคิดว่าการปฏิบัติหน้าที่มีความคุ้มค่า ก็ต่อเมื่อพวกเขาทำในลักษณะนี้เท่านั้น และมีสง่าราศีก็ต่อเมื่อทุกคนมองเห็นพวกเขาทำเท่านั้น นี่ไม่ชั่วช้าหรือ พวกเขาเชื่อในพระเจ้า แต่พวกเขาไม่เพียงไม่มีความเชื่อเท่านั้น พวกเขายังไม่ยอมรับหรือเข้าใจความจริงเลยสักนิดอีกด้วย ผู้คนแบบนี้สามารถปฏิบัติหน้าที่ให้ดีได้อย่างไร อุปนิสัยของพวกเขาไม่มีปัญหาหรือ หากเจ้าพยายามสามัคคีธรรมกับพวกเขาเกี่ยวกับความจริง และพวกเขายังคงไม่ยอมรับ เช่นนั้นพวกเขาก็มีอุปนิสัยที่ชั่ว พวกเขาล้มเหลวในการใส่ใจในความรับผิดชอบที่ถูกต้องเหมาะสมของตน และไม่ยึดมั่นต่อหน้าที่ของตน ไม่ช้าก็เร็ว พวกเขาก็ต้องถูกกำจัดออกไป บรรดาผู้ปฏิบัติหน้าที่ ต้องเป็นคนที่มีสภาวะความเป็นมนุษย์ที่ปกติ พวกเขาจะต้องมีเหตุผลที่สมเหตุสมผล และพวกเขาจะต้องสามารถนบนอบต่อทุกการจัดการเตรียมการ และการจัดวางเรียบเรียงของพระเจ้า พระเจ้าประทานขีดความสามารถ และของประทานที่แตกต่าง ให้แก่ผู้คนแตกต่างกัน และผู้คนที่แตกต่างกัน ก็เหมาะดีที่สุดที่จะปฏิบัติหน้าที่ซึ่งแตกต่างกันออกไป เจ้าต้องไม่เรื่องมาก และเลือกหน้าที่ตามพื้นฐานการเลือกชอบของตน เลือกปฏิบัติเฉพาะหน้าที่ที่ง่ายและสบาย ซึ่งตรงตามความปรารถนาของตนเท่านั้น นี่คือสิ่งที่ผิด นี่ไม่ใช่การทำหน้าที่ด้วยหัวใจของเจ้าทั้งดวง และนี่ไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ สิ่งแรกที่เจ้าต้องทำเพื่อที่จะปฏิบัติหน้าที่ก็คือ ใส่หัวใจทั้งดวงของเจ้าลงไปในนั้นด้วย ต่อจากนั้นไม่ว่าเจ้ากำลังทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นงานชิ้นใหญ่หรืองานชิ้นเล็ก งานที่สกปรกหรือที่น่าเหน็ดเหนื่อย งานที่ทำต่อหน้าผู้อื่นหรือที่ทำนอกสายตา งานชิ้นสำคัญหรืองานชิ้นที่ไม่สำคัญ เจ้าก็ควรถือว่านั่นเป็นหน้าที่ของเจ้า และยึดติดอยู่กับหลักธรรมของการปฏิบัติหน้าที่เหล่านั้นด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้า ด้วยจิตใจทั้งหมดของเจ้า และด้วยพละกำลังทั้งหมดของเจ้า หากหลังจากปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าแล้ว เจ้าจบลงด้วยความรู้สึกว่า มโนธรรมของเจ้ายังไม่ชัดเจนครบบริบูรณ์ เกี่ยวกับงานบางส่วนที่เจ้าได้ทำไป และรู้สึกว่า แม้เจ้าได้ใส่หัวใจทั้งดวงของเจ้าลงไปในนั้นแล้ว เจ้าก็ยังทำงานบางส่วนได้ไม่ดี และผลลัพธ์ของความพยายามของเจ้านั้นไม่ดีเท่าไหร่ เจ้าควรทำอย่างไรเล่า บางคนจะคิดว่า เอาเถอะ ฉันได้ใส่หัวใจลงไปในหน้าที่ของฉันแล้ว แต่ผลลัพธ์กลับไม่ดีเท่าไหร่ นั่นไม่ใช่ปัญหาของฉัน ตอนนี้มันอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้ว นี่เป็นทัศนะประเภทใดหรือ ใช่ทัศนะที่ถูกต้องหรือ พวกเขาไม่ได้กำลังสละตนเองเพื่อพระเจ้า เพราะพวกเขาไม่เต็มใจที่จะแสวงหาความจริงเพื่อแก้ไขปัญหา พวกเขาไม่เต็มใจที่จะทำให้พระเจ้าพึงพอพระทัย และพวกเขายังคงมีมุมมองที่สุกเอาเผากินต่อหน้าที่ของตน ดูเหมือนว่าผู้คนประเภทนี้ไม่มีหัวใจ เมื่อพวกเราพูดถึงการทำหน้าที่ของเจ้าด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้า นั่นหมายถึงการใช้ทั้งหัวใจของเจ้า เจ้าทำหน้าที่ของเจ้าโดยครึ่งหัวใจไม่ได้ เจ้าควรอุทิศตน ปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าอย่างใส่ใจ และแสดงให้เห็นความจงรักภักดีของเจ้า โดยการนำท่าทีแบบรับผิดชอบมาใช้ เพื่อให้แน่ใจว่าชิ้นงานทั้งหลายทำเสร็จไปได้ด้วยดี และสำลิดผลลัพธ์ที่เจ้าควรที่จะสำลิด ถึงตอนนั้นเท่านั้น สามารถเรียกการนี้ได้ว่า เป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจทั้งดวงของคนเรา หากเจ้าเห็นว่าผลลัพธ์ของงานของเจ้าไม่ดีเท่าไหร่ และเจ้าก็คิดในใจว่า ฉันได้ทำดีที่สุดแล้ว ฉันเสียสละเวลานอน อดอาหารบางมื้อและนอนดึก บางครั้งก็ยังอยู่รั้งท้ายในขณะที่คนอื่นออกไปพักผ่อน และเดินเล่นกันแล้ว ฉันได้สู้ทนกับความยากลำบาก และไม่โลภมากต่อสิ่งชูใจทางเนื้อหนัง นั่นหมายความว่าฉันได้ทำหน้าที่ของฉันด้วยหัวใจทั้งดวงของฉันแล้ว นี่เป็นทัศนะที่ถูกต้องหรือ เจ้าได้ทุ่มเทเวลาและมานะพยายามไปแล้ว โดยผิวเผิน ดูเหมือนเจ้าผ่านการเคลื่อนไหวเหล่านี้ทั้งหมดแล้ว แต่ผลลัพธ์ที่เจ้าได้มานั้นกลับไม่ดี และเจ้าไม่ยอมรับความรับผิดชอบต่อการนี้ และเจ้าก็ไม่สนใจ นี่ใช่การทำหน้าที่ของเจ้าด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้าหรือ นี่ไม่ใช่การทำหน้าที่ของเจ้าด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้า เมื่อพระเจ้าทรงกำหนดพิจารณาว่า บุคคลหนึ่งกำลังทำบางสิ่งด้วยหัวใจทั้งดวงของพวกเขาหรือไม่นั้น พระองค์ทรงมองที่สิ่งใด ในแง่หนึ่ง พระองค์ทรงมองว่าเจ้าเข้าหาสิ่งนั้นด้วยท่าทีที่มีมโนธรรม และรับผิดชอบหรือไม่ ในอีกแง่หนึ่ง พระองค์ก็ทรงมองว่าเจ้ากำลังคิดอะไรขณะที่เจ้าทำหน้าที่ ว่าเจ้ากำลังปฏิบัติหน้าที่ที่เจ้าควรปฏิบัติอย่างใส่ใจหรือไม่ และว่าเจ้ากำลังทำหน้าที่อย่างเสมอต้นเสมอปลาย โดยสอดคล้องกับหลักธรรมความจริงหรือไม่ และว่าเมื่อความยากลำบากตกมาถึงเจ้า เจ้ากำลังแสวงหาความจริง โดยเจตนาที่จะแก้ไขปัญหาทั้งหลาย เพื่อให้เจ้าสามารถปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าได้ดีหรือไม่ ในขณะที่มนุษย์ทำสิ่งทั้งหลาย พระเจ้าก็ทรงเฝ้าดูและพินิจพิเคราะห์อยู่ พระองค์ทรงเฝ้าดูหัวใจของพวกเขาตลอดเวลา แม้ผู้คนไม่รู้ แต่บางคราว พวกเขาก็สามารถสัมผัสได้ถึงการพินิจพิเคราะห์ของพระองค์ บางคนสุกเอาเผากินในหน้าที่ของตนเสมอ และในท้ายที่สุด พระเจ้าก็ทรงจัดเตรียมสภาพแวดล้อมเพื่อที่จะเผยพวกเขาออกมา เมื่อถึงจุดนั้น พวกเขาสัมผัสได้ถึงการทอดทิ้งของพระองค์ และทุกคนมองเห็นว่า พวกเขาไม่มีความคล้ายคลึงกับบรรดาผู้เชื่อ พวกเขากลับเหมือนผู้ไม่มีความเชื่อ พวกมารและเหล่าซาตานทั้งหลาย ผู้คนจำพวกนี้ย่อมถูกกำจัดออกไป ในช่วงระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเขา ผู้คนบางคนมักทบทวนตนเองอยู่บ่อยๆขณะปฏิบัติหน้าที่ บางครั้งพวกเขาได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดี หรือมีปัญหาเกิดขึ้น และพวกเขารู้สึกได้ในหัวใจของพวกเขา และคิดว่า ฉันกำลังสุกเอาเผากินอีกแล้วหรือเปล่า พวกเขารู้สึกถูกตำหนิ นี่เกิดขึ้นได้อย่างไรหรือ นี่เกิดขึ้นโดยพระเจ้า เป็นความรู้แจ้งของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้น เหตุใดเล่าพระเจ้าจึงกำลังทรงให้ความรู้แจ้งแก่เจ้า พระองค์ทรงให้ความรู้แจ้งแก่เจ้าบนพื้นฐานใด พระองค์กำลังทรงตำหนิเจ้าในบริบทใดหรือ เจ้าต้องมีกรอบความคิดที่ถูกต้องและพูดว่า ฉันต้องทำหน้าที่ของฉันด้วยหัวใจของฉันทั้งดวง และนั่นหมายถึงการทำหน้าที่โดยสอดคล้องกับความจริง ฉันได้ทำหน้าที่ของฉันด้วยหัวใจทั้งดวงของฉันแล้วหรือยัง หากเจ้าไตร่ตรองเรื่องนี้อยู่เสมอ พระเจ้าจะทรงให้ความรู้แจ้งแก่เจ้า และทำให้เจ้าเข้าใจ ฉันไม่ได้ทำงานชิ้นนั้นด้วยหัวใจทั้งดวงของฉัน ฉันคิดว่าฉันกำลังทำได้ค่อนข้างดี ฉันน่าจะให้คะแนนตนเอง เก้าสิบเก้า เต็ม หนึ่งร้อย แต่ตอนนี้ฉันเห็นว่านั่นไม่ใช่ประเด็นสักเท่าไหร่ แท้จริงแล้วมันยังแทบไม่พอเลย เพียงเท่านี้ เจ้าก็จะค้นพบความไม่พึงพอพระทัยของพระเจ้า นี่คือการที่พระเจ้ากำลังทรงให้ความรู้แจ้งแก่เจ้า และเปิดโอกาสให้เจ้าเข้าใจว่า แท้จริงแล้ว เจ้าปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าดีเท่าไหร่ และเจ้ายังคงห่างจากข้อพึงประสงค์ของพระองค์เท่าไหร่ หากใครสักคนตกลงไปอยู่ต่ำกว่ามาตรฐานขั้นต่ำของการปฏิบัติหน้าที่ของตน พระเจ้าจะยังคงให้ความรู้แจ้งแก่พวกเขาหรือไม่ อาจจะไม่ พระเจ้าทรงให้ความรู้แจ้งแก่ใครบ้าง อันดับแรกคือ บรรดาผู้ที่รักความจริง อันดับสองคือ ผู้ที่มีท่าทีนบนอบ อันดับสาม บรรดาผู้ที่ทวินหาความจริง และอันดับสี่ บรรดาผู้ที่ตรวจสอบและทบทวนตนเองในทุกด้าน นี่คือประเภทของผู้คนที่สามารถได้รับความรู้แจ้งของพระเจ้า โดยการปฏิบัติและรับประสบการณ์ในหนทางนี้ ประสบการณ์ส่วนตัวของเจ้า ในการทำหน้าที่ของเจ้าด้วยหัวใจทั้งดวงของเจ้า แง่มุมนี้ของการปฏิบัติความจริง และแง่มุมนี้ของความเป็นจริง จะเติบโตยิ่งขึ้นเรื่อยไป เจ้าจะเริ่มเข้าใจชัดเจนไปทีละน้อยว่า ผู้คนใดทำหน้าที่ด้วยหัวใจทั้งดวงของตน และผู้คนใดที่ไม่ทำ รวมถึงท่าที และพฤติกรรมของปัจเจกบุคคลอันหลากหลายที่มีต่อการปฏิบัติหน้าที่ เมื่อเจ้ารู้จักตนเอง เจ้าจะสามารถหยั่งรู้ผู้อื่น และเจ้าจะกลายเป็นคนที่ละเอียดละออในการทำหน้าที่ของเจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ การสุกเอาเผากินแม้เพียงเล็กน้อย ย่อมจะไม่รอดจากการสังเกตของเจ้า และเจ้าจะสามารถแสวงหาความจริงเพื่อแก้ไขมันได้ เจ้าจะสามารถรับมือสิ่งทั้งหลาย โดยสอดคล้องกับหลักธรรมทั้งหลายในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ เจ้าจะปฏิบัติความจริงมากขึ้นเรื่อยๆ และหัวใจของเจ้าจะมั่นคงและมีสันติสุข หากวันหนึ่งเจ้ารู้อยู่แก่ใจว่า เจ้าไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ได้ดี เจ้าควรทำเช่นไรเล่า เจ้าต้องไตร่ตรองการนี้ ค้นหาข้อมูล และแสวงหาคำแนะนำจากผู้อื่น แล้วเจ้าจะได้รับความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นก่อนเจ้าทันรู้ตัว นี่จะไม่ช่วยเหลือเจ้าในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหรอกหรือ มันจะเป็นประโยชน์ จะเป็นเช่นนี้ไม่ว่าหน้าที่ที่เจ้ากำลังปฏิบัติอยู่นั้นคืออะไร ตราบใดที่ผู้คนทำหน้าที่ของพวกเขาด้วยหัวใจทั้งดวงของพวกเขา แสวงหาหลักธรรมความจริง และภาคเพียรในความพยายาม พวกเขาก็จะสำลิดผลลัพธ์ได้ในที่สุด